นี่เรามาขี่รถส่องหากบนะครับ หากบหาปู นี่นะครับ มือจับกบนะครับเนี่ย มือจับกบ
กบเยอะมากเลยครับ
กบเยอะมากเลย แต่ไม่เคยได้เลย มือจับกบ
ได้ตัวหนึ่งครับตัวใหญ่อยู่
คุบกบ เคยได้ตัวเดียว
เฮ้ยปลาช่อนใหญ่ครับ
ปลาช่อนโอ้ปลาช่อนปลาช่อน
นี่
โอ้ ตรงนี้มันน้ำไหลเนี่ย เขาดักตรงไว้เนี่ยเขาดักตรงไว้ นู่นตรงหน้าหน่อย
นี่ครับ
หมูกบกระโดดอยู่นะ
นี่
ตรงนั้นมันน้ำไหลเขาดักตรงไว้อยู่นั่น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  นั่นหนังหน้าน่ะ นั่นนั่นอันนี้กบอันนี้ลูกกบลูกกบ
นี่ตั้งแต่มัน พูดผม นี่บอกว่า
น้ำมันไหลนะครับเนี่ย
นี่
มีปลา
นี่ปลาซิว บางครั้งก็ไม่มีปลาซิวนะครับบางครั้งก็เป็นปลาช่อนปลาดุกปลาเด็กก็มีครับ
นั่น
นี่ปูอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยนี่ก็ปูเนี่ย
ตัวผู้นะเฮ้ย
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียมาเดินอยู่บนเนี้ย
ปูเจอ5 ตัวแล้วแต่ผมไม่เก็บครับ
น้ำท่วมตลอดทางนะครับ ฝนตก ตลอด นี่ฝนกำลังลงอยู่
ดีนะที่เราเอาร่มมาอยู่
เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว วันนี้กะว่ามาจับมาแหละแต่ดูแล้วคงไม่ได้เยอะก็เลยไม่ได้จับหรือมาถ่ายให้ดูครับ
นี่